ชัดเป๊ะส่องเลขเด็ดน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่ คอหวยยิ้มได้เลขครบจบในอ่างเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่ที่วัดราชศรัทธานะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีแม่ตะเคียนคู่ที่ให้โชคให้ลาภเด็ดแล้วนะคะ ยังมีไอ้ไข่ด้วยนะคะ ชาวบ้านแห่มาจุดธูปขอพรขอโชคขอลาภนะคะ มาขอพรกับกุมารไอ้ไข่นะคะ บางคนก็นำของมาแก้บนบางคนก็มาส่องเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์นะคะ โดยเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นี่เลยนะคะ เราซูมให้ท่านดูใกล้ๆนะคะ ก็เห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ มีเลข5เลข0เลข4หรือเลข6เลข8หรือเลข1ก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่ที่ท่านจะมองนะคะ มองเห็นเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆให้ท่านดูชัดๆนะคะ บางคนก็บอกว่า564กับ82ก็ว่ากันไปนะคะ ในขณะที่บางคนไปจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ได้เลขนี้เลยนะคะ ตามมีคนจุดธูปหลายดอก เป็นธูปกำยานนะคะ จะมีเลขขึ้นคือ823 328นี่เลยนะคะ เป็นเลขตัวเดียว3อันแต่เลขตัวเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ คือบรรยากาศการขอโชคขอลาภไอ้ไข่กุมารเทพที่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธานะคะ ท่านไปที่นี่ท่านอาจจะไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วก็แวะไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนคู่ก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้โด่งดังมากนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอท่านได้ขอท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ